สดร้อนๆเลย
แม่นเพราะว่าปกติถ้าฝันแล้วจำตัวเลขได้มันสิแม่น
เพราะว่าตอนบ่ทันได้ฝันได้ตัวเลขมาดามมีแต่คิดมักก็เลยสั่งลอตเตอรี่ไว้
มาฝันใหม่ล่าสุด
ฝันได้ก็ส่งก็เลยส่งมาเลยน่ะนะส่งข้อความมาเลยว่าให้ซื้อเอาให้จัดหนัก
แม่นอนตื่นขึ้นแล้วก็ส่งเลยแม่นแต่ตอนนี้ในใจคิดว่ามีอยู่ตัวหนึงที่สิออกอะ
ตัวใด
เลขมัก
ตัวใด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ 6 ตุลาคม 2568 นะคะ FC หลายๆท่านเนาะค่ะก็บอกให้ตามนะคะ ตามตัวเลขแนวทางของมาดามสวีเดนเนาะค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ มาดามสวีเดนเพิ่นกะให้แนวทางนะคะ มา 37 11 80 แล้วก็77 เนาะค่ะก็มีหลายๆคนนะคะ ได้เบิ่งได้ชมคลิปนะคะ บางคนก็อาจจะมักตัวเลขนำมาดามเพิ่นบางคนก็จะบ่มักเนาะค่ะ แต่ว่ามาดามสวีเดนนี่เพิ่นก็ถูกมา3งวดติดแล้วนะคะ FC ตั้งแต่เพิ่นได้โชคมาเนาะค่ะหลังวันเกิดเพิ่นนะคะ3งวดติดติดกันเลยเนาะค่ะงวดแรกเพิ่นก็ได้31นะคะ ตรงๆเนาะค่ะงวดที่2เพิ่นก็ได้46แต่ว่าส่วนตัวเพิ่นน่ะเพิ่นก็ได้ทั้ง3ตัว646นะคะ แต่เพิ่นส่งมาให้แอดน่ะ46เนาะค่ะแล้วก็งวดที่ผ่านมาล่าสุดเลยนะคะ1ตุลาคมเพิ่นก็บอกแอดเนาะค่ะว่า 37 11 77 นะคะ แต่เพิ่นสิเน้นไปที่ 37 กับ 11 เนาะค่ะ ส่วน 80น่ะเพิ่นก็บ่ค่อยมักปานใดเพราะว่าเพิ่นฝันเห็นหลวงตาเพิ่นก็เลยบอกให้ไปตามไปถามอายุหลวงตานะคะ แต่ว่าเพิ่นจะบ่ค่อยเอ่ยถึงเลข 80 เลยเนาะค่ะเพราะโตเพิ่นมักกะมีอยู่แค่ 37 กับ 11 แล้วก็รองมากก็คือ 77 เนาะค่ะ หลายๆ คนได้เบิ่งคลิปแล้วก็ได้ฟังนะคะ ได้ฟังเสียงของมาดามเนาะค่ะ ในคลิปที่แอดนำเสนอ FC ไปก็จะได้ยินนะคะ ได้ยินเพิ่นเว้าเพิ่นบอกเนาะค่ะ แล้วก็ได้เห็นตัวเลขนะคะ ที่แอดได้เขียนให้ FC ได้เบิ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางของมาดามสวีเดนนะคะอ่ะบัดนี้ก็จะมาตามต่อแนวทางในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 เนาะค่ะ FC มาดามเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดนะคะ เป็นแนวทางให้ FC เนาะค่ะ ในงวดนี้ก็มาฟังนำกันนะคะ ว่ามาดามเพิ่นจะมักจะชอบตัวใดหรือว่าเพิ่นฝันมีฝันไปเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะกดนะคะ โทรศัพท์ต่อหามาดามเพิ่นนะคะ ตื่นแล้วตื่นแล้วบ่
ฮัลโหล ตื่นแล้วซื้อกับข้าวอยู่
โอ้ย FC เพิ่นให้โทรตามหลายให้ติดต่อจังใดก็มันคนละเวลาเนาะ อันนี้ก็เบิ่งว่าเวลามันเป็นเวลาที่ตื่นไปตื่นแล้วเนาะ ไปตลาดบ่
ตื่นแล้ว แม่น
FC เพิ่นบอกให้ตามตัวเลขของมาดาม ตัวเลขนะที่ปล่อยตอนนั้นที่ว่าสั่งเบอร์ทองที่โทรไปถามว่าบ่ทันได้แต่ว่ามีแต่เลขมัก31สั่งเบอร์ทองไว้ก่อนน่ะแม่นบ่
แม่น
31 31นี่ เป็นเลขมัก
แม่นเป็นเลขมัก
หลังจากที่อันนี้เบอร์ทองไว้แล้ว มีฝันไปมาดาม ได้ฝันหยังบ่
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ ของก็ฝันตั้งอันนี้ไว้ตั้งแต่ตองวดไว้แล้ว จองอันเบอร์ทองไว้แต่ตองวด แต่ว่าของก็มาฝันเมื่อคืนนี่
จองอีก จองอีกเมื่อคืนนี่เมื่อคืนจองเบอร์โทรอีก54กับ 11ไป
โอ้ โอ้
แล้วก็เลยฝัน
โอ้มีอัน11กับ54นำ
แม่น
อันนี้เลขมาจังไส11กับ54
เลขรถ กาน้ำมันมันขึ้นอีซื้อกาน้ำมันก็ขึ้นเตือนเมื่อต่อมามันก็เสียไปเลย ก็เลย ลองซื้อเบิ่ง
เพราะว่ามา
มันปกติมันมาเตือนจังซี่มัน มากมาก
อ๋อเพราะว่า สำหรับมาดามเนี่ยก็คือว่าคันมีอีหยังที่เฮ็ดให้ ผิดปกติขึ้นมาโดยเฉพาะเกี่ยวกับรถนี่ก็สิคือสิอันนี้ทะเบียนรถเลยจั่งซี้แม่นบ่
แม่นแม่น
อืมก็เลยมา มักก็เลยสั่งอันลอตเตอรี่เขาเจ้าไว้11อีกแล้ว54เด้
54เป็นเลขอายุพ่อ มักเพราะว่าสิกลับบ้านไปเปลี่ยนธาตุให้เรา
อืมเป็นอายุของพ่อสิกลับ
แม่
ไทยพอดี
ตั้งใจสิ ไปเปลี่ยนธาตุแม่น
อืม
เพราะว่าตอนเราตายน่ะ เลขออก54กับ11ก็เลยมัก
อืม ก็คือ ตอนนี้ที่มาดาม มักแล้วก็จองลอตเตอรี่ไว้เนี่ยสิมีเลขสามคู่
แม่น
สิมี ตัวใดแน่ก็
31 54กับ11ซ้ำนี่
31 54แล้วก็11เป็นเลขมักเลขชอบเนาะ31กะให้
แม่น
FC กลับไว้นำเนาะ3113 5445แล้วก็11 11นี่คือสิได้กลับเป็น77อีกบ่เนี่ย บ่ได้กลับดอกติเนาะเพราะว่ามันออกไปแล้ว
แม่น
แล้วอันที่ว่าฝันเดชมาดามที่ว่าฝันว่าจังใด
เมื่อคืนซื้อเบอร์โทรกับลอตเตอรี่ไว้ก็เลยเสี่ยงเลข54กับ11ไว้ใต้หมอนก็เลยฝัน
ฝันว่าจัง
ก็ จำความฝันบ่ได้ดอกแต่ว่าจำได้แต่ตัวเลข ฝันว่าไปไสบุแล้วบัดนี้ย่างออกมาจากในห้องยายน้อยยายนางตาซัก พากันถาม ได้เลขบ่เป็นจังได ก็เลยบอกเพิ่น ได้อยู่ได้อยู่เพิ่นก็เลยชี้ไปตรงกระดานนี้ก็ตัวเลขเต็มอยู่เพิ่นก็เลยบอกเอาเบิ่งมีบ่ ก็เลยไปย่างเบิ่งกระดานก็เลยว่ามีอยู่แม่ก็เลยว่าจังซี่ แล้วก็เลยย่างกลับขึ้นเข้าไปในห้องยายนางกับยายน้อยก็เลยถามย่างเข้าไปเฮ็ดหยัง ก็เลยบอกเก็บตัวเลขมาให้เบิ่ง
อืม
ก็เลยไปถือกระดาษมาให้เพิ่นเบิ่งเพราะว่าเขียนใส่กระดาษไว้แล้วแล้วก็ย่างออกจากห้องมาในฝันน่ะ ก็เลยว่าพ่อยายน้อยกับยายนาง เพราะว่าเขียนไว้ในกระดาษเนาะ24กับ03แล้วก็03วงกลมไว้ในกระดาษ
อยู่ในกระดาษในฝันน่ะ
ก็เลย อืม
03 วงกลมไว้
อยู่ในกระดาษ ก็เลยออกมาให้หมู่ยายน้อยยายนางเบิ่ง เพิ่นก็เลยเหลียวเบิ่งในกระดานโอ้มันแม่นอีหลีตัวนี้มีเลขมันอีหลีเพิ่นก็เลยวาจั่งซี้
อืมอันนี้คือฝันได้ล่าสุดเลย
ฝันได้สดๆนี่แหละ
โอ้บ่ทันได้มี
ฝันได้นอนตื่นก็ส่งหา
บ่ทันได้ฮอดลอตเตอรี่บ่ทันได้ฮอดหยัง
บ่
เพราะว่าฝัน
อันนี้หลังจากซื้อเบอร์ทองใหม่กับลอตเตอรี่มาขึ้นก็เลยฝัน
มาฝันได้เลขเป็นตัว เอาบานนี้มันคือเป็นตะเลขหลายตัวทั้งเลขมากเลขฝัน
แม่น
เอ้า กะ
มันก็หลายตัวอยู่แล้วก็แล้วแต่ FC มักตัวใดก็จับตัวนั้นแหละแต่มักอีหลีก็31 54แล้วก็03ซ้ำนี่ที่มัก
ที่มักพิเศษตัวใดก็
31 54 03
54แล้วก็03เพราะว่า03นี่เป็นเลขความฝันได้สดๆร้อนๆเลย
แม่นเพราะว่าปกติถ้าฝันแล้วจำตัวเลขได้มันสิแม่น
เพราะว่า ตอนบ่ทันได้ฝันได้ตัวเลขมาดามมีแต่คิดมักก็เลยสั่งลอตเตอรี่ไว้31 54แล้วก็11พอสั่งไว้แล้วมาฝัน
แม่น แม่น มาฝันใหม่ล่าสุด
ฝันได้ก็ส่งก็เลยส่งมาเลยน่ะนะส่งข้อความมาเลยว่า ให้ซื้อเอาให้จัดหนัก
แม่นนอนตื่นขึ้นแล้วก็ส่งเลย
แต่ว่าตัววงกลมในฝันตัวใดก็เลขฝัน
03
03วงกลมขนาดในฝันกับวงกลมไปเลย
แม่น
สำหรับเลขมักเลขชอบของมาดามมักชอบสุดๆพิเศษก็คือ
54 3103
สามคู่นี่เนาะ อันนี้ก็ มันจะมีฝันมีหยังมาเพิ่มเติมอีกบ่นี่ หรือต้องรอติดตามไปเรื่อยๆ
ต้องรอเบิ่งก่อน
แต่ว่าคันความฝันฝันได้เลขแล้วจังซี่นี่คุเทียนี่ มันจะมีฝันมาได้เพิ่มอีกบ่
เรือสมัครไม่ฝันย่ำกะแม่นสิย่ำตัวเก่า
มีแต่สิฝันย้ำก็ต้องรอติดตามแสดงว่าคันเลขสิเข้าบ่เข้านี่มันสิมีมาความฝันแล้ว คืองวดบางหนึ่งมาดามบ้าน เลขเข้าแล้วล่ะที่ว่าฝันเห็นจระเข้กับพญานาคเต็มอยู่กับมั่นใจเลยว่าเลขเข้าแล้วแม่นบ่
แม่น แม่น
อันนี้ก็เฮาก็รอฝันอีกคันสมมุติว่าเลขที่ชุดซุมอันที่มาดามให้มานี่คันสิบ่แม่นนี่ มันก็สิฝันเป็น
อย่างอื่นไปเลย
อ๋อแล้วมาดามก็สิรู้เลยว่าเลขมันบ่เข้าจั่งซี้แม่นบ่ที่ตามที่เคย
แม่น
ส่งมาบอกตะกี้
แม่น
แต่ว่าก็ต้องรอความฝันไปอีกเรื่อยๆเนาะคันมันสิแม่นอยู่มันสิมีเลขถูกในห้าโตห้าคู่ที่มาดามมัน มักหรือว่าฝันได้นี่มันก็สิย้ำมาฝันย้ำแต่อันแบบเก่าเลย
แม่นแต่ตอนนี้ในใจคิดว่ามีอยู่ตัวหนึงที่สิออกอะ
ตัวใด
เลขมัน
ตัวใด
บ่รู้ แต่มีอยู่คู่หนึง
อ๋อสำหรับมาดามคิดว่ามันต้องมีโตออกอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าตัวใดแต่ว่าอยู่ในห้าคู่นี่มันสิมีโตออกอยู่แม่นบ่
แม่นอันนี้เส้นอันนี้เส้นซื่อๆ
โอ้ยคู่ใดเนาะสำหรับงบน้อยบัดนี้ แต่ก็รอความฝันไปก่อน
ต้องฝันกัน
ว่า
แม่นรอฝันกัน
ค่อยสิ มั่นใจได้ติ แต่ว่าห้าคู่นี่สำหรับมาดามนี่ก็มั่นใจอยู่แล้วล่ะว่าสิมันต้องมีคู่หนึ่งที่มันสิมาออก
แม่น แม่น
เอา ก็เอาเป็นแนวทางเบื้องต้นให้ FC ก่อนเนาะเพราะว่า
นั่นล่ะ แล้วแต่ FC มัก
FC เพิ่นบอกให้ตามหลาย
แม่น เพราะว่ามันก็สามงวดแล้วนี่บ่อยากให้อันนี้หลาย
เอาเดี๋ยวจังใดก็เดี๋ยวสิโทรติดตามแนวทางโทรตามให้ FC เรื่อยๆเด้อมาดาม
จ้า